สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มานำเสนอให้ชมนะครับ เริ่มจากเหรียญชนิดราคา 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม เป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530 เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ จำนวนการผลิต 41,514,000 เหรียญนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530 เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นเหรียญกระสาบขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530 นะครับเป็นเหรียญกระสาบ มีฟันเฟืองนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญแปลกนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ10 บาท ไม่ผ่านการใช้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทโลหะ2สีนะครับ ตรงกลางเหรียญเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และลูกโลก วันนี้นะครับก็จะมาส่องเหรียญให้ชมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับด้านหลังเหรียญนะครับเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นเหรียญ ผ่านการใช้สภาพสวยนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ด้านล่างเหรียญนะครับมีตัวเลข5ไทยตัวเลข5อาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบนะครับ ขอบเหรียญด้านล่างนะครับอักษรข้อความประเทศไทยพ.ศ. 2530 ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ผ่านการใช้สภาพสวยนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530 นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับอันนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ ผ่านการใช้งานหนักนะครับรายละเอียดจะไม่คมชัดนะครับ ขอบเหรียญด้านข้างนะครับเป็น ขอบเรียบ ไม่มีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับ ปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 รายละเอียดก็จะไม่ค่อยคมชัดนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานศึกหนักนะครับ เหรียญกระสาบขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกระสาบนะครับ ก็จะกล่าวกันว่าเป็นเหรียญที่ตกลงไปในถังเครื่องซักผ้านะครับ เมื่อถูกปั่นเป็นเวลานานนะครับ ขอบเฟืองก็จะหายไปนะครับ ก็จะกลายเป็น เหรียญกระสาบขอบเรียบนะครับ ยังไม่นิยมสะสมกันนะครับเหรียญกระสาบขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ กระแสไม่แรงนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชม2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530นะครับ เหรียญทางซ้ายนะครับเป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ อันนี้ผ่านการใช้น้อยนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด เหรียญทางขวานะครับขอบเรียบนะครับ ผ่านใช้ศึกหนักนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปรียบเทียบให้ชมนะครับทั้ง2เหรียญนะครับ เหรียญทางซ้ายนะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530มีฟันเฟืองนะครับเหรียญทางขวานะครับขอบเรียบ ไม่มีฟันเฟืองนะครับ นี่ครับก็สวยงามไปอีกแบบนะครับเหรียญขอบเรียบนะครับ แต่ก็ยังไม่นิยมสะสมนะครับเหรียญกระสาบขอบเรียบนะครับ ยัง ไม่มีกระแสนะครับ ยังไม่นิยมเก็บสะสมนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกโลหะ2สีนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับตรงกลางนะครับเป็นหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และรูปโลก ด้านล่างนะครับมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเอเปก ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 11 20-21 ตุลาคม 2546 กรุงเทพนะครับ ขอบเหรียญด้านข้างนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินของเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับราคาเหรียญละ 200 ถึง 300 บาทนะครับส่วนเหรียญผ่านการใช้นะครับก็จะมีราคาเหรียญละ50 บาทถึง 100 บาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรตรงปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่ 9ไม่ผ่านการใช้นะครับเงาวิงนะครับ เวลาที่เอียงเหรียญไปมานะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นรัศมีแผ่ออกมานะครับสวยงามเงาวิงนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกโลหะ2สีไม่ผ่านการใช้นะครับ วันนี้นะครับก็มีเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชม 3 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์2เหรียญนะครับ อันนี้นะครับ เหรียญ5 บาท มีฟันเฟืองนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญ5 บาทไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญ10 บาทที่ระลึก การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 11 นะครับ วันนี้มีเหรียญ10 บาทมาให้ชมเหรียญเดียวนะครับเหรียญ5 บาทมี2เหรียญนะครับ เหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์พ.ศ. 2530นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ขยายขึ้นมานะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2531นะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เหรียญผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละ30 บาทนะครับ ดูแค่ปีพ.ศ.นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับพ.ศ. 2531นะครับ ผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละ30 บาทนะครับ เหรียญวันนี้นะครับที่มานำเสนอให้ชมนะครับเป็นเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2530นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่ครับก็เป็น ความสวยงามของเหรียญกระสาบนะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ